กำลังสิหว่าน ผัก มื้อนี้ลงเม็ดหยังก่อน
อัน ทุเรียนครับ
เอื้อ <laughs> โอ้ยสิได้ปีนท้องอยู่ อึ่งเผา
ผักหยังก็ได้หรอกพี่น้อง ปลูกไว้พอได้กิน
มันแม่นปลูกให้ไก่เลย
เหลือก็แบ่งปัน
นี่แหละพี่น้องกำลังสิ เป็นผัก ไปกิน เมี่ยงปลาเผา
เฮ็ดมือละแปลงสองแปลง
นี่สิลงผักซี่
ว่างเว้นจากเฮ็ดงาน
ผักซี่ก่อนจะลงผักซี่ จะลงผักซี่ก่อน เขาแถมขี้ดินสองรถ ยืมรถ เกตเพิ่นมาเกต ได้พอดีได้ขี้ดินกันหน้า วานซ้ำใดได้ซ้ำนั้นเพราะว่า สิไปหาเห็ดกับข้าวกับน้ำ
ที่ต้องเอาเฟืองมากบด้วยนี่
เออเฟืองมากบ กบเฟืองอยู่บ่ตัวนี้ เอาหญ้าออกในเด้อเดี๋ยวงามโพด
กบเหรอเนาะเฟือง บ่เห็นยายนั่นเฮ็ดที่ข้างทางนั่น
อันนั้นเพิ่นปลูกต้นหอมได้นั่น
ต้นหยังกับเอาเฟืองปลูกมันสิงามมันคุ้ม
เพิ่น
อันความชื้นไว้
บ่
แม่น
เขาบ่เห็นอันนี้ได้ล่ะ เขาปลูกเขาบ่เห็นได้ใส่เฟืองกบขนาดเฟืองนั่นก็น่าไปเต็มอยู่ เขาบ่เคยได้ใส่เฟืองกบเด้ อืม ว่าออกนี่ หญ้าหวายขาวสำนานี่โอ้ยโหด อืม
โลหาผักมาปลูกเร็ว
หญ้าหวายขาวออกเนี่ย โอ้ย
ปลูกอยู่ติผักบุ้ง
ไปเก็บกินน้ำห่วย มื้ออื่นตอนบ่ายก็ ว่างจากงานอันนี้ก็มาอ้อมมาแอม มาล้อม ไว้กันไก่กันหมามาขี่ชัย กันหมามาเพิ่มปุ๋ย
คันที่มาก็มามาลุงลุงนั่นแหละมาหลายๆตัว
อืม อืม
แม่ทายมัน
เออ หากสวิต ใส่ ขี้งัว
อาหารโปรดใครก็ไม่รู้
ไม่ทันไปเนาะรู้คงจะถ่าย
คล้ายๆกับกระบอก
มันจังนี่กะ ตอนนี้ก็เบิ่งจังซี่บัดทีนี้ก็เบิ่งสีเขียว
เข้มแห้ง
มีเข้มบ่ล่ะเพิ่น
บ่อยเข้มกัน เข้มโพด มันเข้มแห้ง ทุกคนหินก็แปลก
อืม
หากล่องแม่หมดแล้ว
หน้านี่แหละปลูกผักงามเขาว่า หน้าหนาว
บุกบล็อกช้อยนะ
อัน ประเทศภาคเหนือ ประเทศเชียงใหม่เนาะค่ะพี่น้องปลูกผักงามงามงามหน้าหนาวโอ้สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ขนาดมีดอกแม่พัดจะแม่นแซ่บแซ่บแซ่บ
แม่ได้กินนะ
เอาก็ได้กินนั่นเด้พี่ไปเฮือนป่าน่ะ
ตัวไหน อันไหน กวางตุ้งเนี่ย ผัดน้ำมันหอย
อืมกวาง กวางตุ้งพัดน้ำมันหอยนั่นแหละ
กวางตุ้ง กวางตุ้งน้ำมันหอยเออ
กินผักธรรมชาติของเรา
ให้ปะ
คะน้า แล้วก็ได้นี่ละแหละ
อืม
ปลูกไปปลูกมาย่ามเห็นผักกันนี่ออกเกิดหลายๆ หามาปลูกตืมอีกมิแต่
ไปไหมเอาคูถัง
เจ็บแอวติ
เอาคูถังป่ามาก่อนก็ได้
หูอยู่สิหดเลยติ หือวานก่อนแล้วก็หด
หดก่อน
ติ
นี่ได้แม่ที่กระสอบกะเพรา
หดให้มันซุ่มก่อน แม่นบ่วะ
เขาก็วานแล้วก็มาหดโอ้ยตาปูมาหดแล้วก็มายุ่งอีกโอ้ย เขาเจอ เขาเจอใจหอน
แม่น
กวางตุ้งฮ่องเต้คือหยังไง
ถูกต้องอยู่โล
พอเซไปขึ้น
กวางตุ้งฮ่องเต้คือหยัง
อืม
บ่แล้ว หน้าบ่เคยแซ่ได เออหน้ายุ่งเลย
แม่ขอเป็นเซไว้จะขึ้นนี่แหละสองสามขึ้นนี่แหละ
อืม
คือพอมาใส่ แล้วก็
อันนี้มาแล้ว มันเกินง่ายได้ไหมอาลี มันเกินง่าย
หน้าใจห่อนปลูกยุ่งเลยปลูกเลยว่า
แต่ว่า
ก็ได้กินได้ล่ะ
ไปกินอยู่อ่างบ่งาม
งามคือกัน
งามคือกัน
งามเจ้าว่านี่
หาบอกไปสุดยอดเลย
เออแห่งแต่ดินใหม่นี่
ได้การบอก
แม่นแล้วยายทวดเราแซ่กับเพราะว่าอันดินเรามันเก่าแล้วอันนี้เฮาได้ดินใหม่มานี่
บอกว่ามันปลูกได้ไว้น้ำ
อืม
คืนเดียวก็เห็นหลาน
พอแล้วมันซุ่มแห้งหลายมันนั่น
โอ้ย ซุ่มไปเลยหดเทแรกเดี๋ยวน้ำมันก็ซึมลงไปเบิด ไม่
แม่นบ่ ดินมันซุ่มอยู่แล้วเมีย น้ำก็แห้งแห้ง น้ำสายเดียวกันกับบ้านหัวหน้านี่บ้านหัวหน้าหน่อยแต่ทางนี้แห้งกว่า ทางในบ้านใหญ่ เม็ดผักลอยบ่
เสือกเดี๋ยวบ่เห็นเลย มันสีใดสันเม็ดผัก
ยังแล้ว สีคือขี้ดินนั่นแหละสีสีคือขี้ งัวนั่นแหละ
ร้อยก็บ่เกิดแล้ว
เกิด แล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อค่ะเด้อ หว่านเมล็ด ผักชีจีนผักชีลาวผักอีตูดี
แม่ไม่หรอกแม่
หว่านแล้ว โอ้ ข้างนอกก็ตะไคร่ สิงไข่ก่อน อืม มาพูนกับบักเขือ เออ เดี๋ยวจะคอยขยายไปเรื่อยๆปลูก ละนิดละหน่อยบ่น้อยแล้ว อี ทงพุน นี่ก็ จิงไข่ กันดินไปก่อน มัน นิดๆหน่อยๆมันนี่เป็นมันหาหน้าที่เด้อค่ะพี่น้องเขาเจอว่ามัน ปลูกบ่ค่อยโดนปานใดดอกเสียไว้ทาเฮ็ดมันเชื่อมน่ะนะ นี่ละฮะ
อร่อย
นี่แหละ มันห้านาที
ตัวนี้เด้
มันผุดี อะไรนี่ได้อ่านกินล่ะ
อะไรหัวมัน
พูนพูนไปเสียทั้งพูน
อะไรหัวมัน
อันนี้ต้องเบิ่งจังสี่นี่ตามันอยู่ถึงๆเออนั่นแหละ พูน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 
โอ้ยมันสื่นกว่า
บ่บ่บ่ทางบ่สื่นพูน นั่นแหละเออเสียลงไปเลย
เสร็จแล้วเสร็จเลย แท้
เล็กๆน้อยๆอยากไปกรุงเทพนะไปบ่ ที่ส่ง
จะคอยพี่เติมกัน
ห้าวกันนี่กับพี่เทอมเปิดเทอมมืออื่น ตรงนั้นก็ไว้ถ้านั่ง จีป้า เบย มะเขือเปราะแปะกระเทาะหน้าแว่นพายเรืออกเอ็น เก็บตกให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆนะคะพี่น้องปลูกผัก วันละนิดจิตแจ่มใส ไปคำแล้ว มา คำเฮกับเขา โอ้เพลอุ้ย คำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ขี่ลงมาเลย ขี่ลงมา อยากเห็นขี่ลงมาไหม <laughs> มันติดอันนี้เด้อมนขึ้น ขึ้นที่ละมนขึ้นที่ละ มันมืนเด้อ มืนเด้อ มืนติดหล่อเฮ้อเฮ้อ ไปไป ไป โอ้สาเนี่ย <laughs> ไปละค่ะ บอกบอกให้มันขึ้นที่ล่ะ อ่า